เพื่อนๆรู้ไหมว่า คนสำเร็จคนรวย เขาใช้เงินทำงานหนักแทนตัวเอง มันมีอยู่สองทางนะฮะเพื่อนๆหนึ่งเขาใช้ธุรกิจสร้างเงิน และอย่างที่สองเขาใช้เงินในการสร้างเงิน แล้วอย่างนี้ ธุรกิจออนไลน์ที่เรามาสร้างตัวตนเพื่อหาผู้ติดตาม แล้วเราจะมีรายได้เหมือนกับคนสำเร็จคนรวยได้จริงไหม เอางี้นะเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงรายละเอียดแล้วว่า เราสามารถเข้าอยู่ในโหมดของการสร้างรายได้ เหมือนคนสำเร็จเหมือนคนร่ำรวยได้ โดยใช้ธุรกิจสร้างเงิน แล้วเอาเงินนั้นนะไปสร้างเงินเพื่อเป็นรายได้ที่แบบงอกเงย เราจะแบ่งอยู่6ช่วง6ช่วงเนาะพอดีช่วงที่ 6 มันกระดาษไม่พอเขียนนะฮะ ดูช่วงที่1นะฮะเพื่อน ถ้าเพื่อนมีผู้ติดตามหลัก0ถึงหลัก 1K หรือ 1,000 นะฮะ อันนี้เขาเรียกช่วง user หรือ เรามาเป็นของตัวเรา เราสร้างตัวเราก่อนนะฮะ อันที่ 2 ช่วงที่ 2 คือช่วง 1K ถึง 10K ก็คือ 1,000 ถึง 10,000 ผู้ติดตาม เขาเรียกว่าช่วงนาโน ก็คือคนสร้างคนก็คือตัวเราอะเราจะไปค้นหาผู้ติดตามสร้างคนนะฮะ มาช่วงที่ 3 เขาเรียกว่า 10,000 คนถึง 50,000 คนผู้ติดตามนะฮะเขาเรียกช่วงไมโครเขาเรียกช่วงนี้ช่วงคนสร้างธุรกิจ ก็นั่นหมายความว่าช่วงนี้เพื่อนๆต้องมาออกไลฟ์สด มาฝึกมาการไลฟ์สดเพื่อจะหาผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น เพื่อจะเอาคนไปสร้างธุรกิจให้ได้นะฮะพอมาช่วงที่ 4เขาเรียกช่วงที่มีผู้ติดตาม 50,000 ถึง 500,000 ช่วงนี้เขาเรียกช่วง mid-tier ก็คือช่วงที่มีธุรกิจของท่านนี้ได้สร้างเงินแล้ว อันนี้แหละสำคัญเพื่อน เพื่อนจะเริ่มมีแบรนด์ต่างๆ เข้ามาติดต่อเพื่อน แล้วเพื่อนจะให้เพื่อนเป็นอินฟลูเอนเซอร์นี่คือรายได้เพื่อนจะเกิดขึ้นตอนนั้นเลยนะ หรือว่าเพื่อนจะมีสินค้าเองก็สามารถขยายธุรกิจนี้ได้เลย เขาเรียกว่าช่วงธุรกิจสร้างเงินจะได้เห็นเงินแล้วมาช่วงที่ 5 เขาเรียกว่าช่วง มีผู้ติดตาม 500,000 ถึง 1 ล้านคน อันนี้ช่วงนี้เขาเรียกช่วง macro ช่วงนี้แหละเพื่อน เพื่อนจะมีเงินมหาศาลช่วงนั้นแล้ว ก็คือช่วงนี้เพื่อนสามารถนำเงินไปใช้ในการต่อยอดในการลงทุนต่างๆ เพื่อให้งอกเงิน เพื่อนไม่ต้องเอาเงินเหล่านี้ไปทำการสร้างธุรกิจอีกแล้วพอแล้ว เพราะว่าเราเอาธุรกิจสร้างเงินเรียบร้อยแล้ว ถึงตอนนี้เราจะเอาเงินไปสร้างเงิน มีการลงทุนหลายหลายเลย ไม่ว่าอยู่ในตลาดทุน หรือจะลงทุนในทองคำหรือทุนที่ดินอสังหาริมทรัพย์ได้ทั้งนั้นจะเกิดเงินงอกเงยให้เพื่อนได้ตอนนั้นเลยทันทีเลย